ไปไป
ทำแบบไหนอ่ะทำแบบโค้งเหรอ
ทำ แบบโค้ง
เหรอ
แล้วโค้ง
ระวังล้มใส่กันนะครับ
ครับ หรือว่าอันอันนี้ล้มหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะดูว่าคอนโดมันจะล้มไหมเนาะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เส้นผมเส้นผม คนดูก็จะล้มไหม
ไม่รู้ครับ
อาจจะล้มก็ได้นะครูดู
ก็ต้อง คอนโดไม่ใช่คอยดูคอนโด
อาจจะล้มก็ได้นะคอยดู
คอนโดไม่ใช่คอยโด
อาจจะล้มก็ได้นะคอยดู
โอเค โค้งแบบสวยงามเลย ต่อแบบโค้งสวยงาม เกาหัวค่ะแยนค่ะแยนยุงครบอย่าแก้นี่ ระวังนะระวังขาจะไปโดน ขาโดนแล้วจะล้มหมดเลยเนอะลูกเนอะ ค่อยๆน้องวินจะทำเป็นวงกลมเหรอ
ไม่ใช่ทำวงกลม โดมิโนอันนี้อันนี้จะล้มไหม
จะทำแบบโค้งเหรอครับ
จะทำแบบโค้ง
อุ้ยระวัง น่ากลัวน่ากลัวล้มอ่ะ นั่น เปลี่ยนใหม่ก่อนลูก
ไม่เปลี่ยน
มั่นใจเนาะ พอหรือยังอ่ะลูก
ยังครับ
เอาแหมกี่อัน นอกจากเอาแหมกี่
เอาเยอะ
เอาเยอะเลยโอ้ สามนาทีแล้วเนี่ยแม่ ระวังระวังเท้า เจ้าโค้งเรด้าเลยอะดูละ โค้งวืดนี่เลยนะ อ่ะแม่ช่วย แม่ช่วยเอาไว้ใกล้ๆให้
ครับ เดี๋ยวจะหมดแล้วเนาะ
น้องจะเอามดเลยกะ
ครับ
ระวังมันมีที่อยู่นะลูก
เดี๋ยวจะหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะหมดแล้วครับ
ครับ จะเอามดเลยกะ ว้าว หมดเลยแม่ทำมาได้เลยเนี่ยแม่ไม่มีสมาธิดีพอ แม่ทำจะต้องล้มแน่นอน
มัน ลมได้ไหม
เดี๋ยวถ้าต่อเสร็จน้องอย่าเพิ่งทำเนอะแม่จะถ่าย ถ่ายมุมสูงให้น้อง เรามาดูกันว่าคอนโดมันจะล้มหรือเปล่า ล้มก่อ
อาจจะล้มได้นะ
หรืออาจจะไม่ล้มเนาะ
หรืออาจจะล้มเนาะ
หรืออาจจะไม่ล้มก็ได้ อ่ะน้องวินพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสาม ว้ายไม่ล้ม <laughs> คอนโดไม่ล้ม